พี่ให้ไปให้กำลังใจบ้านอื่นเด้อเดี๋ยวจะมาแอวใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับแอดดาวเรือง ขอบคุณมากนะ เมื่อกี้ก็วนค่ะพี่อ้าย เหรอ ขนาดทำอย่างนี้ยังน้องยังทำไม่เป็นอ้ายอ่านซ้ำแล้วอ่านอ่านย้อนกลับไปแล้วแอดตุ๊กขำเพราะบางวันอ้ายก็ไปเฝ้าแอดตุ๊กเนาะ แอดตุ๊กช่องใหม่เนี่ย เพื่อนก็จะ ตื่นมาแบบ <laughs> เพื่อนเพื่อนมาให้กำลังใจนะอ้ายก็ไปเรียนรู้ด้วยไปหลายๆทาง เหมือน เหมือนแอดสุรชัยพูดเหมือนจะเข้าใจง่ายแต่ไอ้ทำแล้วไอ้ไปไม่ได้ไง ไอ้ต้องกลับมาหาเลขาอีก เลขาต้องต้องแคปต้องวง วง <laughs> พี่ไอ้ไปตรงนี้นะพี่ไอ้ไปตรงนี้นะแล้วก็โทรกำกับเสียงอีก <laughs> ถึงได้ผ่านถึงได้ มีคลิปวนกับเขาสองคลิปเนาะ ไลฟ์สด วน คุณเอื้อจ๋าจาก ตุ๊กโปเนาะ ถามอะไรอะทะเลขาก็เรื่องจริงเนาะ อ้ายก็เหงื่อแตกไปแล้วว่าไม่สำเร็จ พี่น้องก็ตกใจทำไมถึงทำไม่สำเร็จ <laughs> อ้ายขึ้นแล้วอ้ายไปไม่ได้ หาคลิปก็ไม่เจอ เปิดปุ๊บก็เจอแต่หน้าตัวเองนะ วนจนตาลาย <laughs> ไม่หรอกหันกล้องเร็วแล้วมันไปหลายสถานที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปไง มันง่ายมากๆค่ะพี่อ้าย คนอื่นก็สองสามนาทีอ้ายทำคลิปยี่สิบหกนาทีเนาะ แล้วใส่เสียงพิณทั้งยี่สิบหกนาทีเนาะแล้วก็ใส่ ชื่ออ้ายเข้าไปด้วย ชื่ออ้ายเข้าไป <laughs> ในคลิปนั้นด้วยเนาะ <laughs> มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอก <laughs> เห็นทนายขึ้นขึ้นไหมล่ะทนายก็จะขึ้นเหมือนอ้ายเนี่ยใส่คลิปผิด ปิดหน้ากล้องยังไม่เป็นเลยก็ไม่ได้ว่า ศิษย์เอกหรอกว่า แล้วเขาก็มีแบบแนะนำเนี่ยง่ายเหมือนกินกล้วยเลยค่ะพี่อ้ายอุ้ย คนทำเป็นก็ง่ายเนาะอ้ายไม่เป็นเนี่ย อ้ายบอกกินแตงโมง่ายกว่าไม่ต้องปอก <laughs> กินกล้วยยังต้องปอกเปลือก <laughs> <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ยยี่สิบ love ก็ไม่ถึงเนาะ ไม่กล้าวนค่ะ รูปลับเยอะกลัวมันพี่วี <laughs> แม่ปูเห็นไหม มดเลย มีมีคลิปอะไรมั่งมีใคร แคปรูปอะไรไว้อะโชว์หมดเลยอะ <laughs> ก็สิทธิ์เอกจะรู้ตัวไอ้อะขำกากเลยโอ้ แล้วก็เขาก็ขึ้นไลฟ์สดแล้วก็ก็หัวเราะไอ้ถามทำอะไร เขาบอกว่า ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะคะ ในบรรดาคนที่แนะนำให้ทำอะไรหนูว่า หนูบอกให้เข้าใจง่ายนะ พี่อ้ายขนาดพี่เกียงทำได้เลย โอ้ย ทำอย่างต้นห้องอ้ายก็ทำได้วะ ทำไปทั่ว <laughs> ขึ้นได้ลงไม่ได้ แต่ไอ้ไม่อยากให้ผิดพลาดนะ อยากเห็นค่ะ <laughs> อยากเห็นอะไรอะแอดตุ๊ก ไปดูของศิษย์เอกไอ้เนี่ยทนายวีอะเห็นไหมเนี่ย ขึ้นคลิปวนเนี่ย ใช่ค่ะน้องก้าวสอนง่ายที่สุด แทบจะจับมือ แล้ว love สิบแปดแล้ว เอาอีกสอง love มันจะลง ยี่สิบ love ก็ยังดี <laughs> ใคร ใคร ใครเป็น love ที่ยี่สิบไอ้จะให้กินแตงโมเด้อ <laughs> กินง่ายกับกล้วย ของ <laughs> ไอ้ตุ๊กอีก ไอ้ตุ๊กอะ แอดตุ๊กไอ้น่ะ พอนั่นแล้วก็ขำน้ำตาไหลหมดแล้ว บอก ก็พี่อ้ายไปฟังหลายที่แล้วก็ มาสับสน <laughs> จิ้มอะไรก็ไม่ถูกเนาะ <laughs> จิ้ม จิ้มแบบประมาณว่า